สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้จะมา
ทำอะไรครับวันนี้
รีวิวเข็มขัดนิรภัยครับ เป็น เข็มขัดสามจุดครับ ที่ติดรถมามันเป็นสองจุดครับ อันนี้เป็นสามจุดซื้อมา อัปเดต อัปเกรด อัปเกรด ไม่
อืม นี่
ไม่ ไม่รู้จะทนหรือเปล่าครับ แต่ว่า ก็พอได้ครับ อันเก่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ อันเก่าจะเป็นสองจุดแบบนี้ รัดได้แค่พุง แต่ตัวนี้จะเป็นฝั่งน่าจะฝั่งคน มันไม่ได้รัดแค่พุงครับ แต่ว่ามันจะเก็บไม่ได้ แต่เก็บหดเก็บอย่างนี้ไม่ได้ครับ อ่า ได้ราคามาสองอัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
สั่งมาจากไหนคะ
เหมือนเดิมครับ นี่อันเก่าติดรถ ของ Isuzu ของแท้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าดูสภาพ สามสิบกว่าปี นี่ อันนี้ขอบหายไปแล้ว เวลาเก็บมันจะเก็บไม่ได้ครับ มันต้องยัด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  ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ อันนี้ใส่คร่าวๆดูครับ มาดูมาดู มันก็จะได้ประมาณนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นี่ข้างในปั๊บ เดี๋ยวต้องยึดเจาะน็อตยึดตรงนี้
อืม
อืม ลองดึงดูสิ ดึง
เดี๋ยวต้องไปถ่ายจากฝั่งนู้นก็ได้
มองไม่เห็นเลยดิ เออ ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นมา
ไหนคะ
นี่นะครับ เป็นเบลสามจุดครับ
เออ
ก็เดี๋ยวต้อง <laughs>
<laughs> บิดแรงซะ
ต้องเจาะครับ
เดี๋ยวเราตามบิดไปดูด้วย
นี่นี่นี่มันจะมีรูให้ยึดครับ
เออ
ยังนึกไม่ออกเลยครับ เพราะไม่มี ตัวเจาะน็อต เดี๋ยวต้องเจาะเกลียวปล่อยลองใส่ไปก่อน ใส่ ไม่รู้ ตรงนี้มันติดเบาะครับ มันติดตัวนี้ ว่าจะเอาลงตรงนี้ แล้วเจาะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คือพอ มันก็จะน่าเก็บได้ ปกติคือมันต้องเอามายัดยัดไว้ข้างในนี่ครับ นี่
โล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  test test
เข็มขัดนิรภัยที่ติดนะครับ
อัปเดต
นี่นะครับ ดูครับ เอาดูตรงนี้ก่อน นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ
อืม
คู่กัน แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่าครับ
ไหน อันนี้ได้แบบนี้ค่ะ
ในงบ อันละสองร้อยกว่าบาทนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดูครับ แต่ลูกรอกผมติดตรงนี้ก่อนครับ
อืมไหนพี่ชูลองนั่งดิ นั่งให้พี่ๆเขาดู คาดจะได้ได้ไหม นี
ประมาณนี้ครับ
่ ไหนไหนไหนติดฟิล์มแล้วมืดขึ้นไหม ดูรีวิวฟิล์มให้พี่เขาดิ
เดี๋ยววันนี้จะไปทำ แอร์นะครับซ่อมแอร์ แต่ตัวนี้จะ ต้องดึงไกลหน่อยครับ
นี่ใช่ไหม
ดูครับ เกือบสุดครับนี่
ยังไกล เออ วันนี้จะไปทำแอร์
ปกติคือที่ได้มามันจะเก็บอย่างนี้ไม่ได้ครับมันก็จะแบบ ลุงลังหน่อย นี่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็จบ อันนี้ ขัดได้แค่นี้ครับตอนแรกเป็นลาหมดเลยแต่อันนี้
เหลือแค่นี้
แนะนำหน่อยนะครับอันนี้
แนะนำน้ำยาหน่อยค่ะ ว่าน้ำยาแบบไหนถึงจะขัด พวกนี้ออก นะเป็นคราบอยู่เลย
แล้วก็อันนี้ครับยังไม่ได้ไปหา เดี๋ยวต้องไปหาที่
คืออะไร
อ่าที่บังแดดครับที่บังแดดเดี๋ยวต้องไปหาที่แบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรเซียงกง
อืม โอเค
คงไม่ได้นั้นเออ
วันนี้ทำอะไรคะ
ติดเตียงครับ
อืม ให้พี่เขามาช่วยละ
แต่ แต่ไม่รอด <laughs> พี่เขามาส่งของแล้วสงสารนะครับ
ก็เลยให้พี่
นี่ มาแล้ว
ดังแน่พี่ช่อง YouTube หนูฝากสับตะไคร้ด้วยนะคะ คนดูแค่หนึ่งหมื่นคนเอง
ดูดิ
ไหนติดพี่เขาติดอันไหนได้แล้ว
นี่ติดแล้ว
ติดแล้ว
นี่ก็ติดแล้ว
อันนี้คือคุณซื้อฟิล์มมาเองใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็ให้พี่เขาติด อันนี้คือเศษซาก บอก พี่ๆไปซิว่าติดเสียไปกี่บาน
นี่
อัน อันนี้คือ
หน้าก็เสียไปแล้ว
แล้วมันมีฟิล์มเหลืออีกไหม
มีแต่ไม่น่าพอนี่ไง ต้องสั่งให้พี่เขาสั่ง
ก็ติดเท่าที่ได้ก่อนใช่ไหมวันเนี้ย
อืม
อืม อันนี้ซื้อฟิล์มมาติดเองแล้ว
ดูดิ
อะไร
คนติดเป็นนะง่ายจัด
เออเขาติดแป๊บเดียว พี่เขาติดแป๊บเดียว ต้องใช้ไดร์เป่าผมด้วยเหรอพี่ชิว
ต้องใช้ไดร์ร้อนด้วย
อ๋อ <laughs>
อะไรบอกนะครับ
จะอยู่เฉยๆ
แสดงว่าพี่เขาส่งมาใส่ว่าเอ้ยพี่จะทำได้ไหมวะ
หมายถึงอะไรพี่ชิว
เดี๋ยวที่พี่เข้ามาอีกรอบนะ
เออเขาข้องใจแล้วแหละ
พอพับอ้าวไม่ได้
จบ
อย่างสั้น
ข้างๆนี้ก็ไม่ได้เหรอคุณมันจะเว้นบานไหนไว้บ้างที่ไม่ได้ติด
หมดแล้วฟิล์มอ่ะ
<laughs> เหรอ ก็คือได้ได้แค่ข้างหน้ากับข้างหลัง
อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้อีกเยอะไหมครับเนี่ย
พอได้อยู่
จะครบไหมที่เหลือไหม
ลองดู
ไม่น่าครบมั้ง
สว่างแน่
อ๋อ รู้แล้วมีคนติดฟิล์มแล้ว รถแม่อะ
เออเนี่ยจ้างพี่เขาเลย
เออ
รถมิวรถแม่
เหนื่อยรถแม่แม่เนี่ย พี่เขามีอุปกรณ์ครบ
หรอเอออาชีพอะเนาะ
เออ แต่ว่า
คนทำเป็นก็แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จทีเดียวนี่นะคะ สภาพหลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จแล้ว ฟิล์มบานหน้าสี่สิบนะคะ บานอื่นก็จะหกสิบหมดเลย นี่นะคะ มืดขึ้นมานิดนึง โอเค
สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนยางร่องกระจกครับ มีสักหลาดด้วยนะครับ สั่งมา
ไหน
ตรงนี้ครับ ร่องกระจก ใช้ห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบเซนต้องเปลี่ยนด้านใน ต้องเปลี่ยนด้านใน ปล่อยครับไปเลยครับ มันยาวกว่า อ๋อ เหมือนจะยาวไปนิดนึงครับ
ตัดออกได้ไหม
ตัดได้ เลือกพอดี เดี๋ยวกัน อืม ยาวหน่อย จริงๆมันต้องดันได้อีกหน่อยปะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวอวดหลังคาพี่ๆก่อนไหมว่าหลังจากสภาพนั้น ได้สภาพนี้มาละ นี่ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ ขอบขอบนี้ขัดไม่ออก
ต้องตัดหน่อยละ
ได้ไหม ตัด
นิดนึงเนี่ย
อืม
ประมาณสัก โอเคเดี๋ยวตัดกัน
อืม ตัดแล้วก็มาใส่เนาะ
มันจะดัง
เวลาขับ
แต่ถ้าใส่ปั๊บมันก็จะ
แน่น
อันนู้นมันดังจากอันนู้น จะแน่นขึ้น แล้วน้ำก็จะไม่เข้าด้วยแหละ นี่มันก็จะมีรู
อืม
โอเค
โอเค เจ้าหมาน้อยจะขึ้นรถอย่างเดียวเลยอะหมาน้อยอะ ได้ไหม
อีกนิดนะครับ เอออันนี้มันจะอันละหกสิบบาทครับ ผมว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ถูกกว่านี้ประมาณสี่สิบ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นร่องแบบนี้ครับ ผมว่ามันแน่นกว่า อีกอันนึงมันจะเป็นแบบ
อืม
เป็นอย่างเงี้ย เป็นแค่แบบขอบขอบอย่างเงี้ย แบบหนีบเฉยๆอ่ะ อันนี้มันน่าจะแน่นกว่า
อืม
ก็เลยเลือกอันนี้ครับ โอเค มาบอก